คุณผู้ชมฮะข่าวนี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเขาบอกว่าเคยสงสัยพฤติกรรมของหลวงตาวัย 70 ปี
ทำไมคะ
ว่าพัวพันกับสีกาหรือเปล่าล่าสุดนะหายเข้าไปในห้องกับสีกาถึงครึ่งชั่วโมง
อู้เหรอคะ
ชาวบ้านเนี่ยแอบจะเอามือถือไปถ่ายแล้วนะฮะ ผ่านไป 30 นาทีปรากฏว่าหลวงตารูปนี้ออกมาเหงื่อแตกพลั่กเลย
อะฮะ ร้อนหรือเปล่าคะในห้อง
สีกาเดินตามออกมาแล้วหลบๆแบบไม่ให้ถ่าย
อืม
แล้วหลวงตาบอกแบบนี้
ว่า
ไม่มีอะไรโยม
อา
อาตมาก็แค่ไปนับขวดกัน
ขวดอะไรคะ
ไปนับขวดกันเท่านั้น
ขวดอะไร
ขวดอะไรเดี๋ยวฟังเหตุผลของหลวงตานะฮะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนนะฮะจากชาวบ้านบ้านหนองขอนตำบลกันทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าสงสัยในพฤติกรรมของพระก็คือหลวงตาอายุ 70 ปีนะรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งมีพฤติกรรมเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับสีกามานานแต่ไม่มีใครจับสึกได้เหตุการณ์ล่าสุดนะฮะที่บอกว่าโอ้โหมันก็เก็บไว้มานานเหมือนกันสงสัยก็ยังไม่คลายสงสัยก็คือ 6 ตุลาคมนะครับเห็นหลวงตาเนี่ยเดินเข้าไปในห้องเก็บของข้างกุฏิ มีผู้หญิงวัย 40 ปีซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างเมนเดินตามเข้าไปด้วยในห้องแห่งนี้เห็นขวดไหมเห็นขวดไหม
ค่ะๆๆๆ
ก็รู้สึกผิดสังเกตเพราะเคยเห็นหลวงตาเดินเข้าไปพร้อมกับสีกา 3-4 ครั้งแล้วทีนี้ก็เลยย่องตามไปดูพบว่าประตูห้องล็อก ก็เลยยืนอยู่หน้าประตูนานประมาณ
คือรู้ว่าแกเข้าห้อง
30 นาทีจริงๆนะหยิบมือถือมาบันทึกไว้ด้วยนะ
ผมก็ไปทำบัญชี ไปเรียกแก
30 นาทีนั้นนะฮะพอหลวงตาเปิดประตูออกมาในสภาพเหงื่อแตกพลั่กส่วนสีกาพยายามหลบอยู่กับกองเมื่อกี้ขวดน้ำดื่ม พอถามหลวงตาว่าทำไมล่ะท่าน หลวงตาทำไมทำอย่างนี้เข้าไปอยู่ในห้องกับสีกา2 ต่อ 2ทำไม หลวงตาพูดในเชิงแบบว่า ตัดพ้อเอ้าถ้าลูกพูดแบบนี้ถ้าโยมพูดแบบนี้หลวงพ่อก็ไม่ขออยู่ที่นี่ดีกว่า
อุ๊ย
ส่วนที่เข้าไปไม่มีอะไรก็ไปนับขวด
ขวดอะไร
ก็ขวดน้ำเมื่อกี้มันมีเยอะมันกองอยู่ในห้องเนี่ย
อ๋อ คือแล้วจะไปขายของเก่าเหรอ
มีกี่ขวดกี่ขวดก็ไม่รู้นี่ไงขวดน้ำเนี่ยฝั่งซ้ายมือของจอเนี่ย
อ๋อ อ๋ อ
ขวดน้ำเนี่ยเต็มไปหมดก็ต้องให้สีกาเขามาช่วยนับอาตมาก็ช่วยนับอาตมาไม่มีอะไรกับสีกา
โอ้
อายุปูนนี้70แล้วจะมีอะไรแรงที่ไหน
อืม
หลวงตาท่านบอกแบบนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปคุยกับพระบุญทรงอายุ70 ปี ซึ่งตอนนี้ท่านย้ายไปจำวัดที่อื่นและก็คือหลวงตาที่ถูกพูดถึงกล่าวอ้างถึงเนี่ยแหละครับบอกว่าที่เข้าไปเก็บของกับสีกาก็คือจริงๆแล้วไปยืนดูสีกาให้นับแพ็คน้ำดื่มที่กองอยู่ในห้องไม่มีอะไรอาตมาไม่เคยคิดทำอย่างอื่นอาตมาอายุมากแล้วจะทำอะไรได้ล่ะส่วนที่เหงื่อแตกพลั่กๆเนี่ยไม่ได้ไปกิจกรรมอะไรในห้องนะแต่ในห้องมันร้อนไม่มีพัดลม
อืม มันร้อนเห็นไหมล่ะอืม
อันนี้เราฟังความจากหลวงตาแล้วนะส่วนที่ย้ายมาจำวัดอยู่ที่อื่นเพราะต้องการตัดปัญหาเมื่อเขาก็หมายถึงชาวบ้านเนี่ยไม่รักอาตมาแล้วอาตมาก็ขอย้ายมาอยู่วัดอื่นก็แล้วกันฮะ
ค่ะ กับสีกงสีกา ช้า
เขาอะไรสีกาเขา นับแพ็คน้ำช้านะ
มันไม่ใช่มันอยู่เป็นกองนี่จะได้นับ5 6 10เป็นเลย มันก็อยู่เรียงรายกันเขาก็จับเทินไว้ก่อน <laughs> ก็นั่นเลยถึงว่ามันช้าช้าก็เลยเข้าไปดู
จะไปนับช่วยหรือว่าไง
ไม่ได้นับช่วยไปยืนดูอย่างนี้เลย
ไปยืนดู
นะ
ว่านับถูกไหม
ไอ้เรื่องนับถูกไม่ถูกนี่อาตมาก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วว่ามันมีเท่าไหร่เพราะว่าน้ำนั้น มันนานแล้วตั้งแต่ตำรวจคุมประพฤติอยู่ในวัด
แล้วที่ว่าหลวงตาอยู่ในห้องแล้วเหงื่อแตกคือมันเป็นไง
เฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมันเหงื่อที่ไหนแตกอายุอาตมาก็ใกล้จะตายแล้วมันไม่
มันร้อนเหรอหรือว่าไงถึงเหงื่อแตก
มันร้อน
มันร้อนอาตมาให้สีกาเข้าไปนับขวดเท่านั้นเองอันนี้ฟังจากท่านแล้วนะครับทีนี้เราย้อนกลับไปคุยกับชาวบ้าน
มันร้อน ค่ะ
ที่เคยเนี่ยแอบถ่ายคลิปไว้เนี่ยชาวบ้านบอกจริงๆแต่ก่อนมีคลิปนะแต่พอหลวงตาท่านนี้ย้ายออกจากวัดแล้วมีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาส
อืม
ถ้าเป็นผมจริงๆเนี่ยทุกวันเนี้ย
รูปใหม่แล้วก็เลย ลบคลิปนั้นไป
อืม
มันก็เลยไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะครับ
ก็น่าจะให้มีเมียไป
แล้วก็ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านท่านอื่นๆในหมู่บ้านก็เล่าว่าหลวงตาเคยมีเรื่องพัวพันกับสีกา
จะได้ไม่วุ่นวาย มีเมียอยู่วัดไปเลยไม่ต้องวุ่นวาย
ทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยนิมนต์ไปงานบุญต่างๆ
ครับ
ส่วนตัวรู้สึกรำคาญเมื่อต้องมาเสพข่าวพระพัวพันกับสีกามันก็เบื่อมากคือมันทำให้หมดความนับถือนะฮะชาวบ้านทั้งนี้ยังพูดติดตลกว่าทำไมไม่แก้กฎให้พระเนี่ยมีเมียไปซะเลยหรือถ้ามีแล้วก็เอาเมียมาอยู่ที่วัดได้เลยฟังเสียงสะท้อนหน่อยนะฮะ
ถ้าเป็นผมจริงๆเนี่ยทุกวันเนี้ย
เออ
พระก็น่าจะให้มีเมียไปนะ
เออ
จะได้ไม่วุ่นวาย
เมียไปเลย
มีเมียอยู่วัดไปเลยไม่ต้องวุ่นวาย
มีครอบครัวไปเลย
ครับ
คือเปลี่ยนกฎใหม่หรือว่าไง
ครับ
โอ
คือจะได้ไม่ต้องวุ่นวายไง
้ เออ
ผมดูในข่าวนะวุ่นวายไปหมดเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้า
ส่วนมากจะเป็นเรื่อง
ผู้หญิง
ส่วนในทางปกครองสงฆ์ตอนนี้เจ้าคณะอำเภอท่านก็เรียกว่าออก action นะในการที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบต่างๆแล้วก็เนี่ยไปพูดคุยกับท่านรักษาการเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดนะฮะแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าอดีตรักษาการเจ้าอาวาสที่ย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นหรือว่าหลวงตาเนี่ยนะฮะมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ มันร้อน
ฮะมันร้อน
ไม่รู้น้ำที่ยังไม่ได้กินนั่งนับไปทำไมเนาะ
มันร้อนเหรอคือเรื่อง
เออ
ร้อนๆเกี่ยวกับพระเนี่ยมีมาทุกวันเลยนะฮะ
เออ